คำว่าสงบสังขาร สังขารสงบ สงบสังขาร เตสังโฆปสโมสุโข สงบระงับสังขารได้ มันคือสภาพแห่งการหยุดปรุงแต่ง หยุดปรุงแต่ง คือจิตที่หยุดปรุงแต่ง เจรวเตสังโฆสโมสุโข จิตปรุงแต่ง มันหยุดการปรุงแต่ง หยุดการปรุงแต่ง ไม่ปรุงแต่งว่ารู้เป็นเรา ไม่ปรุงแต่งว่า เนื้อหนังร่างกายเป็นเรา ไม่ปรุงแต่งว่าการผัสสะรับรู้เป็นเรา นั่นไม่ปรุงแต่ง ที่ไม่ปรุงแต่งเพราะอะไร เพราะมันมีความเข้าใจว่า นั่นเป็นสภาพที่มีการแปรผันเปลี่ยนแปลง และก็ดับไปในที่สุด อะไรจะว่าสังขารกันเรา รูปก็เป็นสังขาร นามเป็นสังขาร สังขารฝ่ายบาป สังขารฝ่ายบุญ อกุศลธรรมา กุศลธรรมา อกุศลธรรมา เป็นสังขารฝ่ายบาป เป็นสังขารฝ่ายบุญ อารมณ์สุขเป็นสังขาร อารมณ์ทุกข์เป็นสังขาร อารมณ์สงบ อารมณ์ไม่สงบเป็นสังขาร สงบเป็นสังขาร ไม่สงบเป็นสังขาร ว่างเปล่าผ่องใสเป็นสังขาร อารมณ์ไร้ตัวตนเป็นสังขาร เบากายเบาจิตเป็นสังขาร เศร้าหมองเป็นสังขาร สังขารหมด เห็นการเกิดการดับเป็นสังขารเลย แม้ในสุดการเห็นการเกิดดับก็ยังอยู่ในสภาวะของสังขารอยู่ ที่เรียกว่าสภาวะสังขาร สภาพ สังขารธรรม ธรรมสังขาร บางทีความรู้สึกว่าง มันเจตสิกขึ้นมาในจิต มันสะบัดขึ้นมาในจิต หรือจะรู้เฉยๆอยู่ก็ยังเป็นสังขารอยู่ สังขารรู้ สังขารจิต จิตสังขาร สังขารธรรม สังขตธรรม มีสภาพการปรุงแต่งระหว่างรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ จะเราสงบระงับสังขารได้ สงบระงับสังขารได้ ก็คือการไม่ปรุงแต่งไปตามสภาพสังขารทั้งปวง ความคิดเป็นสังขาร ในการพิจารณาธรรมก็จะเป็นว่าเป็นสภาวะธรรม เป็นสังขารธรรม เมื่อพิจารณาแล้วมันว่าง มันผ่องใส มันเบิกบาน มันไม่มีตัวตน เป็นภาวะของเบากายเบาจิต มันก็เกิดขึ้นจากผลการปรุงแต่งคือสังขาร เพราะนั้นว่าหยุดการปรุงแต่ง หยุดการปรุงแต่งเรียกว่าระงับดับสังขาร เรียกว่าดับสังขาร หรือว่าสงบจากสังขาร ไม่ว่าจะภาวะใดปรากฏขึ้นจะหยาบจะกลางจะละเอียดจะปาณีต จะหยาบจะกลางจะละเอียดจะปาณีต ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายตามเลยทีเดียว ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายตามสภาพต่างๆเหล่านั้น เอาจนกระทั่งว่ามันรู้สึกในกายในกายนี้ไม่สำคัญว่าเรา เป็นเพียงธาตุสี่เท่านั้น กายนี้ไม่สำคัญว่าเรา พอรู้สึกในกายนี้ จะไม่สำคัญเอาร่างกายมาเป็นเราเลย เป็นเพียงธาตุสี่ทำงานเท่านั้น พอมันมีความรู้คิดขึ้นมาแบบนี้อดีตอนาคต ปัจจุบัน อดีตก็เป็นเพียงจิตรู้คิด ไม่สำคัญเอามาเป็นเราเลย ปัจจุบันก็เป็นเพียงจิตรู้คิดเลย อนาคตที่คาดไปว่าพรุ่งนี้จะไปไหนวันมะรืนจะไปไหน อีกสองสามอาทิตย์จะไปไหนแบบนี้อันนี้ก็จะว่าเป็นจิตรู้คิด ทำงานไปตามหน้าที่สภาพของสังขารเท่านั้น ผัสสะ เรียกว่าจักขุวิญญาณผัสสะรูป เป็นเพียงธรรมชาติของวิญญาณในการรับรู้สิ่งต่างๆเท่านั้น โสตวิญญาณผัสสะสัทธะคือเสียง ฆานวิญญาณผัสสะคันธะคือกลิ่นชิวหาวิญญาณผัสสะรสะคือรส เรียกว่าปฏิฆะผัสสะ กระทบเข้ามากระทั่งเข้ามากระเทือนเข้ามาผัสสะเข้ามา เป็นหน้าที่ของวิญญาณธาตุเป็นหน้าที่ของวิญญาณวิญญาณในขันธ์ทั้งห้าที่แตกโอโตเป็นวิญญาณผัสสะรับรู้ เป็นหน้าที่ของจิตวิญญาณเหล่านั้น จะเรียกว่าจิตรู้คิดจิตรู้คิดคือการคิดนึกปรุงแต่งในอดีตในอนาคตในปัจจุบัน ผัสสะคือจิตวิญญาณจักขุวิญญาณโสตวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ มโนก็คือใจ ทั้งสามสิ่งนี้มันรวมอยู่ที่จิตใจเองนั่นแหละ มันจะเกิดอารมณ์ดีก็ได้เกิดอารมณ์ร้ายก็ได้เกิดอารมณ์ความสุขใจก็ได้อารมณ์ทุกข์ใจก็ได้ มีความพอใจก็ได้เกิดความไม่พอใจก็ได้ สงบก็ได้ไม่สงบก็ได้แบบนี้ ในฝ่ายเป็นกุศลแบบนี้ ตั้งแต่ทานศีลภาวนาขึ้นไปนี่ สุดท้ายเป็นอารมณ์ที่มันสัมผัสอยู่ที่จิตก็ออกมาจากจิตทั้งหมด ภาวะทั้งหลายที่มันปรากฏขึ้นเรียกว่าสังขตธรรม เรียกว่าเสเพสังขารานิจา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาสัพเพธัมมาอนัตตาติอนัตตาติ ภาวะธรรมทั้งหลายไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไร พูดง่ายๆว่าภาวะทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นในจิต มันปรากฏขึ้นในจิตข้างนอกนี่ดาษดื่นรู้กันอย่างรู้อยู่แล้วอย่างเมื่อวานก็เผากัน มันเกิดขึ้นในจิต จะเรียกว่าจิตเจเตนิติยโรโก จิตเท่านั้นที่นำโลกไป จิตเจเตนิติยโรโกจิตตัวเดียวเท่านั้นที่นำโลกไป จิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ จิตตังคุตตังสุขาวหังจิตที่คุ้มครองดีแล้วนำความสุขมาให้ เอาอะไรคุ้มครองมาทีนี้เอาอะไรฝึกก็ฝึกให้เห็นอาการของจิตเองนี่แหละ ทุกอย่างที่มันรู้อยู่ในจิตเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ ถ้าไม่มีจิตนี้เสียแล้วความเป็นโลกทั้งหลายไม่มีเลย แต่ว่าจิตเจเตนิติยโยจิตเจเตนิติยโลโก ไม่มีจิตเสียส่วนเดียวแล้วเท่านั้นนะ ความเป็นโลกทั้งหลายไม่มีเลย ความเป็นสังคตธรรมทั้งหลายเนี่ยไม่ปรากฏเลย หรือจะมีให้สัมผัสถูกต้องแต่ไม่ใส่ใจเลยทีนี้ ไม่สำคัญว่าเขาว่าเราว่าสัตว์บุคคลอะไรนี้ เมื่อแต่การเคลื่อนไหวในสรีระมันเป็นเพียงธาตุมันเคลื่อนไหวเท่านั้นนะ ธาตุมันทำงานไปธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันทำงานไป ตาเห็นรูปทำหน้าที่ไป จิตรู้คิดคิดเหมือนเดิมนั่นนะ นี่ก็ทำงานของมันไป จิตรู้ก็ทำงานของจิตรู้ไปไม่ใช่ตัวเราเขาสัตว์บุคคลอะไรทั้งนั้นเลย เพียงพอมันเข้าใจเช่นนี้แล้วนะอะไรปรากฏขึ้น ทั้งสังขารอันเป็นบาปก็ละออกไปอยู่แล้วทั้งสังขารอันเป็นบุญก็ละออกไปอีกทีนี้ ไม่ว่าจะเป็น ฌานเป็นสมาธิเป็นรูปอารมณูปนิชฌานรูปรูปนิฌาน ไม่ว่าจะสงบด้วยการพิจารณาหรือสงบด้วยการ ประคับจิตประคับประคองจิตให้เกิดความสงบสุดท้ายมันจะสงบก็ดีจะไม่สงบก็ดีล้วนแล้วแต่จิตปรุงสภาพปรุงเหตุแห่งการสงบปรากฏขึ้น สุดท้ายมาสงบตรงนี้แม้มันเป็นอาหารชั้นดีก็ช่างสุดท้ายมันก็เกิดที่จิตอาการของจิต แล้วตัวสติสัมปชัญญะอยู่ตรงไหนเราทีนี้ ปัญญาสติปัญญาที่ไหน เมื่อนี้ว่า ก็ดูอย่างนี้ง่ายๆว่ามันไม่สงบ มันไม่สงบ แล้วนั่งภาวนาไปอยากสงบมันไม่สงบ หรือนั่งไปยังยังยังไม่ทันได้ว่า อะไรเลยก็อยู่เฉยๆก็อยากสงบขึ้นมาวันนี้ อยากสงบขึ้นมาเนี่ยเมื่อมีอยากสงบขึ้นมาก็ต้องปรุงนิมิตแห่งความสงบขึ้นมาวันนี้ แท้ที่จริงแล้วมันอยู่เฉยๆนะมันก็สงบดีอยู่แล้ว ตัวมันเองที่มันยึดตัวมันเองนั่นแหละ สุดท้ายมันก็ปรุงขั้นตอนของความสงบขึ้นมาทีกลายเป็นความสงบในอนาคตที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นในขณะสังขารด้วยขณะที่เป็นสังขารด้วย พออารมณ์สงบเกิดขึ้นจากการปรุงแต่งวันนี้นี้เจ้าของก็ยินดีเข้าไปมันในปฏิสนธิจิตเข้าไปมันนี้เกิดอารมณ์สงบขึ้นยินดีในความสงบขึ้น แล้วมันจะตกอยู่ในความว่า สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นได้อย่างไรมันมีความยินดียินร้ายแบบนี้ ดีใจจนเนื้อเต้นพอเสียใจนั่งร้องไห้ฆ่าตัวตาย มันเป็นอย่างนั้น จะเรียกว่าสงบระงับสังขารสงบระงับสังขาร คือหยุดการปรุงแต่งนั่นเรียกว่าคำว่าเตสังโวสโมโสโขคือการสงบระงับสังขารความสงบระงับสังขาร ความสงบระงับสังขารคือจิตระงับการปรุงแต่งต่อในจิต ทุกอย่างมันจะเป็นสักแต่ว่าทีเดียวนะ จิตระงับการปรุงแต่งในจิต มันก็เข้าถึง อสังขตธรรมนะ ไม่เป็นสังขตธรรมเป็นอสังขตธรรมคือไม่ตาม อย่าว่าแต่ของภายนอกเลยแม้แต่จิตจิตตัวจิตยังไม่ตามตัวจิต แม้แต่ตัวจิตยังไม่ยึดถือตัวจิต แล้วอาการของจิตจะมีความหมายอย่างไร แต่ว่าจิตเจเตนิทิยโลโกจิตเดียวเท่านั้นที่ตามโลกไปถ้าไม่มีจิตตัวนี้คำว่าไม่มีจิตตัวนี้ ไม่มีความสำคัญว่าจิตนี้เป็นเรา หรือจิตไม่หลงจิตตัวเองแล้วจิตไม่หลงตัวจิตเองแล้วอาการของจิตต่างๆที่ปรากฏขึ้นใครจะไปหลงได้เป็นยังไง สุดท้ายมันจะเป็นฝ่ายสังขารอันเป็นบาปก็ละออกไปสังขารอันเป็นบุญก็ละออกไป ต้นเหตุของสังขารอันเป็นบาปและสังขารเป็นบุญมันไม่เป็นที่จิตมันจะเป็นจากอะไร จิตตรงนั้นเป็นอะไรจิตตรงนั้นเป็นเพียงสัตวธาตุรู้เท่านั้นไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายไม่ใช่สัตว์บุคคล จิตตรงนั้นเป็นสัตวธาตุรู้เท่านั้นสัตว์ธาตุรู้สัตวธาตุรู้ ธาตุรู้โดยที่ไม่ต้องพูดว่าธาตุรู้ เจ้าว่าพระอริยเจ้าท่าน ไม่ติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในผัสสะถูกต้องเนื้อหนัง ไม่ติดในสรีระร่างกายไม่ติดในปัจจัยสี่ไม่ติดในโลกธรรมแปด แม้ที่สุดแล้วพระอริยเจ้าพระอริยเจ้าไม่ติดความเป็นอริยเจ้าพระอริยเจ้าไม่ติดความเป็นอริยเจ้า คือมันเหนือกันขึ้นไปในหลายระดับชั้นเลยทีเดียว เหตุฉะนั้นได้ระมัดระวังสังขารจิตนะ พอปรุงธรรมะขึ้นมาเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นไปไปวางไป ปล่อยวางไปความว่างต่างๆที่ว่าเจ้าของวางไปมันว่างเปล่าแล้วก็ว่าเจ้าของวางไป เจ้าว่างหนึ่งในความว่างนั้นมันเคลื่อนที่ไปไป กลายเป็นเฉยบ้างหรือกลายเป็นเศร้าหมองบ้าง ก็คิดหาวิธีใหม่อีกทีนี้นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาอีกเอาว่างอีกเบาอีก ก็นี่คือสังขารธรรม ตัวนี้มันไม่เกิดที่ไหนมันมันก็เกิดที่จิตมันเกิดที่จิตมันเกิดที่จิตดับที่จิต ดับจิตนี้เสียได้แล้ว ในเมื่อว่ากิเลสมันอยู่ในจิตมันแยกกันไม่ออก ก็โยนมันทั้งจิตเองนั่นลงสู่อนัตตาเสีย ในเมื่อรู้กับหลงมันอยู่ด้วยกันนะ ก็โยนมันทั้งรู้และหลงนั่นแหละอยู่ด้วยกันนั่นเป็นเหมือนรากเหง้าเดียวกัน ลงสู่ความเป็นอนัตตาเสีย ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราเลย เราจะรู้ได้ว่าความเป็นอิสระแห่งจิตวิญญาณมีลักษณะอย่างไร จิตที่เป็นอิสระจากจิตมีลักษณะอย่างไร นี่เรียกว่าสร้างโครงสร้างความสงบขึ้น อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้นมันสร้างขึ้นอย่างนั้นเอง สุดท้ายมาเป็นอาการของจิตอย่างนั้นแม้ที่สุดการบำเพ็ญภาวนาเท่านั้นในการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ยังเป็นอาการของจิตอยู่ดี แต่ก็อาศัยสิ่งต่างๆนี่แหละเพื่อจะก้าวเข้าถึงความเป็นวิปัสสนาปรมัตถ์ คือจิตรู้จิตเองจิตดูจิตเอง จิตสังเกตจิตเองและจิตเข้าใจตัวจิตเองว่าจุดตัวจิตเองก็เป็นอนัตตา อนัตตาสุญญตาอนัตตาสุญญตา ที่เรียกว่าเตสังวูสโมสโข ความสงบระงับสังขารนั้นได้คือจิตเองไม่ปรุงแต่งจิต รู้เองไม่ปรุงแต่งรู้จิตเองไม่หลงปรุงแต่งตัวจิตให้เกิดอาการต่างๆอันนี้ว่าสังขตธรรม หรือจะเป็นสภาวะธรรมหรือเป็นเพียงอาการกิริยาอะไรต่างๆที่ปรากฏขึ้นก็เพราะว่าจิตมันปรุงตัวจิตเองที่ว่าสังขารมันคือจิตเมื่อจิตหยุดการปรุงแต่งสังขารทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าสงบสงบระงับสังขาร ก็คือจิตไม่ปรุงแต่งตัวจิตเองนั่นแหละ รู้ไม่ยึดถือรู้จะเอารู้ที่ไหนไปปรุงแต่งไปที่นี่มันเป็นสัตว์ว่ารู้ที่ไหนไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเรา พระนิพพานก็อุ้มจิตไปเลย ขอรับพร ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปริตังตุมหังกิปะเมวะสมิตรุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา สัมปิติโย วิวัจจันโตสัมบาโลโควินัสโต สุขีเทคายุโกภวัน หามพิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จันตารโอธรรมาบันทันติอายุวันโนสุขัง บาลังชัยสิทธิธนังราภังโสติภกยังสุขังบรัง อายุจวันโนจามโภคังวุฒิจยสวานสันตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา บัมพุทธานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา เวนะสดาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต นี่วันนี้ไม่เห็นเสด็จเลย ปกติมันเสนอหน้าเหรอ เอาไปเถอะ กราบพระหนึ่งกราบพระหนึ่ง กราบพระหนึ่ง นั่งพับเพียบกราบหลวงพ่อ สวดมนต์